สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็กลับมาสู่ช่วงกาชากาเกลือนาเกลือนะคะ เฮ้ยโอเคในที่สุด วาเลนไทน์ปีนี้ก็มาแล้วเนาะกับธีม Love Confession เนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็เป็นอัตราการออกเนาะซึ่ง โอ้โห เยลัก Select Prestige ฉันพูดตรงๆว่ามาสุ่มครั้งนี้ฉันไม่คาดหวังนะคะ คือวันนี้นะตั้งใจจะมาเอา Lux skin Legendary ปกติ แล้วก็เป็นเคทลีนนะคะ แค่ 2 ตัว คือถ้าสุ่มได้2 skin นี้ก็คือดีใจเลย แต่ว่าถ้าได้ skin อื่นๆก็อาจจะ ก็โอเคอยู่ แต่อย่าได้แค่ยายเลเว่นนะคะ ไม่เล่นแน่นอนตัวนั้น ส่วนหัวใจก็ มันก็คงจะให้แลกเนาะนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามันใช้เท่าไหร่บ้างนะคะ หัวใจให้แลก โอ้โห 900 นอกนั้นก็ โอ้โห อันนี้ นอกนั้นก็ตัวละ อ้าว นี่เฮรักทำไมแพงกว่าคนอื่นล่ะ 100 คนอื่นตัวละ 80 เองนะ นะคะ โอ้ย ฉันก็ไม่รู้นะว่าจะแบบออกอะไร คือไม่ มาครั้งนี้นะคะ ไม่ ฉันไม่เอา skin Select Prestige ของรักหรอก คือมันเลอค่าน่ะ มันเลอค่าสุดๆจริงๆ แต่คือแบบ ฉันสู้ราคาไม่ไหวว่ะพวกเธอ น่าจะเอาแค่แบบธรรมดาเนาะ มันไม่ใช่เซราฟีนด้วยแหละ ถ้าคือเซราฟีนอ่ะ ฉันจะทุ่มทุนสร้างจริงๆ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาใช้งบสัก 5,000 ไวคอแล้วกัน ตั้งต้นที่ 5,000 ไวคอ ถ้าสมมติว่ามันขาดอะไรอาจจะเพิ่มเติมสักนิดหน่อยนะคะ 5,000 ไวคอก็สุ่มได้ 50 ครั้งเนาะ อ่ะ มาดูกัน อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยายเลเว่น แล้วฉันก็ไม่คาดหวังว่าฉันจะสุ่มได้ Prestige ด้วย แค่นั้นจบ โอ๊ย เฮ้ย เบื่อว่ะ เซ็งหน่อย ก็เพิ่งบอกอยู่ว่ากูเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เลเว่น จะเอาเกวน จะเอาเคทเล่ จะเอาเอสเรียว จะเอาหลักมาก็ได้ เฮ้ย หมดคำจะพูดว่าหน่วย หน่อยอะ สุ่มทีละครั้งแล้วกัน สัก10 ครั้ง อ่ะ 1 ครั้ง 1 ครั้ง 1 ครั้งไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จะสุ่มสัก10 ดอก เฮ้ย แอบนอยจริงๆนะทุกคน บอกอะไรปุ๊บได้อย่างนั้นอะ มันนอยอยู่ เนาะ คือเลเว่นโอกาสเล่นฉันเป็นศูนย์ <laughs> กูไม่เล่นเลเว่น เกวนนี่ยังแบบ เอ้ย skin มันสวยมันแบลนะ ก็อาจจะแบบ อ่ะ ลองอะไรเปิดใจ แต่เลเว่นนะคือไม่ โอเค มาเปิด10 อันเลย เปิง โอ้โห เกลือเลยนะ เกลือให้กูเลยนะ นี่เปิดมาแล้วนะคะ 30 อัน อีกสัก skin ไป เปิดโอ้โห เกลือเลยนะ กาชานาเกลือเลยนะ อีกสัก skin ไป เนาะหนู อีกสัก skin ไป ปึ้งอ้าว ปึ้งโอ้โห แม่ง ฉันจะลองสุ่มดวงนะ ทีละชิ้นทีละชิ้น เฮ้ยมันจะไม่ออกให้ฉันจริงหรอ อุ้ยถ้ากด50อันได้ skin เดียวมัน ก็น้อย ไม่ได้น้อยธรรมดาน้อยมากๆน้อยถึงมาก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 มากที่สุด และดูท่ากูได้น้อยจริง <laughs> โอ้โห เอาออกมาออกมาออกมา skin ออกมาจงออกมาจงออกมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีจริงนะคะ ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะคะ มากดรับของรางวัลฟรีนะ เฮ้ย น้อยค่ะทุกคนไปแลกกัน อย่างน้อยแหละอ่ะเฮียรัก100ไปก่อนละ แล้วก็ไปเอาของเคทลีน80นะคะ โอเคเสียไป180ที่เหลือเอาอะไรดีเนาะอีกตัวเอาเป็นเอสเรียวแล้วกันน่าจะเล่นบ่อยกว่าเกวนอยู่นะ อย่างน้อยคือแบบในอารมณ์อารามฉันก็หยิบนางมาเล่นอยู่ โอเคแต่คือแบบ เยเกวนมันสวยอ่ะ คือให้ว่ะ เป็น epic ที่แบบโอ้โหไม่ถูกใจฉันนะเอาไปว่ามันถูกใจฉันมากอ่ะ คือคุณหนูมาก skin ลายนี้คือแบบโอ้ยทำโคตรดีเลยอยากได้อ่ะโอ้สรุปคือแพ้เสียงในหัวนะคะจบเกินงบเลย เกินงบเลยอ่ะกดทีละอันเพราะว่ามันใช้80แลก skin นะคะฉันก็จะกดทีละอันแล้วกันถ้ามันได้ครบ80ปุ๊บฉันก็จะพอเนาะ แต่คือจะไม่ออกให้หน่อยเหรอ จะไม่ออกให้หน่อยเหรอ ฮะ จะไม่ออกให้หน่อยเหรอ skin หนึ่งอะ ออก Heritage ก็ได้แต่ไม่ได้คาดหวังแต่ออกเกวนได้ปะ500เลยก็ได้วะสรุปเสียไป 6,000 นะคะแค่ไหนแค่นั้นจบ ไม่เกินกว่านี้แล้วจะเอาไว้แลกยายเมลซึ่งยายเมลจะมากี่โมงก็ไม่รู้ จะให้กูเกลือจริงๆแหละ ไม่ออกจริงๆแหละ อ๋อ <laughs> ต้องให้กูด่า ต้องให้กูบ่น นะคะ อ่ะได้และสรุป อีก70เดี๋ยวเราไปหาเดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลยอีก2กุญแจนะคะ มาคงไม่ได้ skin หรอก รู้ตัวอยู่หรอก ตัวเองดวงมันอุมาก เดี๋ยวเรามาเปิดกรอบอะไรกันดีกว่าเนาะ เอาท่า pose มันจะมีท่า pose กับกรอบ กรอบฉันก็มันฉันได้แค่อันเดียวนะคะ ฉันก็จะเอาเยลักเนี่ยแหละเนาะ ส่วนท่า pose ฉันก็ได้แค่อันเดียวเหมือนกันว่ะ ก็จะเอายายล้างนี่แหละ ถึงจะไม่ได้อลังการอะไรก็ โอ้แต่แต่ละตัวก็คือแบบ สรุปเอายายลักษณ์เหมือนเดิม โอเคอ่ะที่เหลือแลกอะไรดีอ่ะ93อันนี้ก็เป็น skin ที่ฉันได้มาในครั้งนี้นะคะ ก็เสียไปทั้งหมด 6,000 ไวคอค่ะเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะมัน มีโคม่านี่เดี๋ยวเราดูซิ โคม่าของเคทลีน ถ้าจะไม่ผิดใน skin Spotlight สีชมพูจะสวย เว้ยอยากได้สีชมพู อยากได้สีชมพู อยากได้สีชมพูอ่ะ เดี๋ยวดูยายเกวนซิ ยายเกวน มีสีไหนสวยบ้าง อันนี้สีทอง ก็เลิศอยู่ ไม่เลยเลยอุ้ยสีชมพูแบวมาก สาวเกลเวอร์อยากได้ ถ้าจะไม่ผิดน่ะมันมีอยู่นะ นี่ไง ว่าอยู่ว่าตอนเปิดแบบขอสีชมพูขอสีชมพู ไม่เอา ขอสีชมพูขอสีชมพูขอสีชมพู โอ๊ยกูบอกว่ากูขอสีชมพู มันออกยากออกเย็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ อยากได้สีชมพู ฉันรู้แล้วว่าฉันจะเอาไปแลกอะไร ฉันจะเอาไปแลกกล่องสุ่มโคม่านี่แหละ นะคะ โอเค ตานี้แหละฉันได้สีชมพู ต้องได้สีชมพูนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อมาเรามาแลกของเคทลีนดีกว่า เคทลีนอยู่ไหนนะ อยู่นี่ โอเค ขอสีชมพูได้ไหม อยากได้สีชมพู เอาสีชมพูมาให้ค่อย สีชมพูจงออกมา สีชมพู โอ้ยเขียวขี้เหร่มาก โอ้ยฟ้าฟ้าก็สวยอยู่ แต่อยากได้สีชมพูว่ะ คลิปนี้ฉันอาจจะบ่นเยอะนิดนึงนะคะ คือแบบ แอบจิตตกแอบนอย ตั้งแต่กูสุ่มได้เลเว่นตัวแรกแล้ว บอกว่าไม่เอาเลเว่น แม่งก็ให้เลเว่นมา โอ้ยแล้วได้อันสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่ได้สีชมพูก็จะเป็นคลิปที่ double นอย ต้องออกแล้วแหละสีชมพูอ่ะ สีพิเศษมันไม่ออกหรอก ออกยากนาน เป็นไงล่ะ สีชมพู แต่ Select Prestige ของ Lux Skin เนี่ยคือแบบสวยแบบตะโกนตะโกนจริงๆอ่ะ คือฟาร์มผมคือความคุณหนู คือแบบฉันยอมจริงๆ มันเลอค่ามาก แต่คือฉัน ยอมอีกอย่างคือยอมแพ้ สู้ราคาไม่ไหวนะคะ มันแพงมากเลย คือถ้ามันเป็นเซราฟีนอ่ะ ฉันจะยอมทุ่มทุนสร้างอยู่ แต่คือนางไปอยู่ธีมจีนไงปีเนี้ย พักก่อนเนาะ skin ธีมจีนเซราฟีนอ่ะ ปีหน้าปีมะแม่ไม่ต้องเอามาแล้วนะคะ จุดประสงค์ฉันนะก็คืออยากจะเก็บตังค์ไว้ซื้อ skin อื่นๆด้วยแหละ โดยเฉพาะยายเมลอ่ะทำไมไม่เห็นนางมาสักที คือแบบนางบอกว่านางจะมาพร้อมวาเลนไทน์ไม่ใช่หรอ คือหายไปเลยฉันก็ไม่รู้หายไปไหนแล้ว ค่าเสียหายกาชารอบนี้นะคะ ฉันใช้ไป 6,000 ไวคอเนาะก็จะตีเป็นเงินไทยประมาณนี้นะคะ แต่รอบนี้ฉันรู้สึกว่าฉันดวงไม่ดีเลยอะแอบดวงอุเวอร์นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามี skin อะไรบ้าง อย่างแรกเลยโอ้โหคือแบบ สวยอะยอมมากคือกูยอมแล้วโหกูยอมแล้ววาเลนไทน์ปีนี้คือทำสวยอะหลาย skin เลยนะคะเกวนคือคุณหนูมากนะคะ ต่อมาเอสเรียวก็หล่ออยู่ แว่นมานี่เดมีความใส่แว่นด้วยไอแว่นมานี่ดี โอ้โห คือหล่อหล่อหล่อเออทำดีทำดีนะคะ แต่ทำไมไม่มีโคม่าวะ งงเหมือนกัน เคทลีนก็สวยหวานดี ดูใส่หมวกสีชมพูอะพอใส่โคม่าแล้วมันดูมีอะไรมันดูน่ารักขึ้นน่ะนะคะ ชอบสีโคม่าสีชมพูอ่ะ สวยเลิศแล้วคือเยลักเนี่ย คือถึงจะไม่ได้เป็น Prestige แค่ Legendary ธรรมดา ก็ว่าโคตรจึ้งแล้วนะ จริงๆ คือความแบบหน้าหวาน makeup เลิศโอ้โห ชุดโชว์หลังฉ่ำๆ สวยว่ะ จริงๆ ส่วนนางเลเว่นไม่เล่นค่ะ ขอข้ามค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวกาชาเนาะเดี๋ยวคลิปรีวิว skin เนี่ยก็จะมาในลำดับถัดไปนะคะก็ถ้าชอบใจนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย